เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ในลออจันทร์สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะสำหรับการปรากฏตัวของเพ็ชร ฐกฤตที่สวมบทบาทเป็นพญานาคองค์ตรีเนตร เรื่องนี้ต้องขยี้เพชรถึงเบื้องหลังการถ่ายทำที่มีหวานใจตัวจริงมายธาริกามาเข้าฉากด้วย และบรรยากาศ ที่เพชรบอกว่าขนลุกค่ะ
พอเป็นพญานาคเนี่ยเราก็ตอบตกลงเลยว่าเล่นครับการแต่งตัวใช้เวลานานพอสมควรครับเพราะว่ามันต้องด้วยหน้าผมใส่วิกด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าชามใส่ชามด้วยแล้วก็ใส่มงข้างบนด้วยแล้วก็ใส่ชุดแบบมันเป็นชุดแบบ
เย็บสด
เย็บสดเลยครับแล้วก็เหมือนแบบไม่ได้แบบ fitting เลยเพิ่งไป fitting ที่นั่นเลยที่น้ำตกเหวสุวัตก็คือเขาใหญ่ที่ถ่ายกันวันนั้นคือแล้วก็เป็นอากาศที่แบบโชคดีอากาศที่มันไม่ร้อนเพราะว่ามันเป็นน้ำตกที่สวยมากๆคือแบบ background ที่สวยมากๆคือแบบไม่ต้องจัดแสงอะไรมากเลยอะแล้วก็ การถ่ายทำก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีก็เรารู้สึกว่าเรามีพลังในการแบบ ในการเล่นเหมือนท่านได้ส่งให้กับเราอะไรเงี้ยมันเป็นบันไดเดินลงไปอีกโอ้โหไอตอนลงอ่ะง่ายแต่ไอตอนขึ้นเนี่ยสิโอ้โหแทบ เมื่อยอ่ะเมื่อยขาเราเดินตัวเปล่าอ่ะแต่มีทีมงานที่ว่าที่แบบช่างฟงช่างไฟช่างกล้องเงี้ยเขาถือกันแบบสงสารเขาว่าเพราะว่ามันเป็น location ที่แบบลำบากแต่ว่ามันออกมาสวยไหว้ครับขอครับขนลุกเลย ขอครับเพราะว่าเราต้องขอว่าเราขออนุญาตว่าขอยืมตัวท่านมามันเล่นอะไรอย่างเงี้ยบางช่วงขนลุกบางช่วงที่แบบว่ายน้ำคือเราลงไปว่ายน้ำจริงเลยขึ้นมาจากน้ำรู้สึกแบบมันเปิดตัว คุยกับพี่อู๋ผู้กำกับครับ แล้วก็เราก็งงว่าแล้วก็ติดต่อทางน้องมายมาบอกว่าให้มาเล่นเป็นอัวคำเขาก็มองหาอยู่ว่าจะเอาใครมาเล่นกับเพชรดีพี่อู๋บอกว่า ไปเอามายมาด้วยแล้วกันว่าเวลาเล่นกันนะเก่งมากไม่เคยเล่นละครด้วยกันคือเล่นเรื่องเดียวกันแต่ไม่เคยเข้าด้วยกันแต่ทีนี้มันมาเข้าด้วยกันปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกมีความประหม่า
เราจะได้เห็นองค์พญานาคตรีเนตรอีกไหมยังไง
มีอยากให้ติดตามครับก็มีแน่นอนครับต้องรอดูครับแล้วก็รอดูทั้งเรื่องเลยครับไม่ใช่รอดูแค่ของผมอย่างเดียว
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลุคของหนุ่มเพชรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ส่วนครั้งหน้าองค์ตรีเนตรจะปรากฏกายแบบไหน ต้องมาลุ้นกันค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง